รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฟ้า รอเราก่อน ฟ้าหยุด ฟ้า
แกเข้าใจเราบ้างไหม เวลาที่เราต้องการใครสักคน แล้วเขาไม่สนใจเราอะ มันเป็นยังไง เราต้องการแก เราอยากอยู่ข้างแก เพราะว่าเราเป็นห่วงแกจริงๆอะ แล้วแกอาทิตย์ แกเคยแคร์เราบ้างไหม
เราขอโทษนะฟ้า
เรารอแกได้ทั้งวันอะ แต่แกก็ไม่เคยทักมาหาเราก่อนเลย เราพยายามที่สุดแล้วอะ แต่แกก็ไม่เคยมองเห็นมัน
ที่ผ่านมา เราผิดเองแหละ เราคิดว่าการที่เราอยู่กับเพื่อนน่ะ น่าจะให้เราสบายใจได้
แล้วแกคิดบ้างไหม ว่าสิ่งที่แกทำลงไปอ่ะมันไม่ดี แกขับบ้านดึก ขาดซ้อมกีฬา แต่ที่แย่ที่สุดอ่ะ ก็คือแก หนีไปกินเหล้า เนี่ยแหละความสุขของแก ความสุขที่ทำให้คนรอบข้างแกเสียใจ
ก็เราคิดว่าการที่เราอยู่กับเพื่อนน่ะ มันอาจให้เรามีความสุขได้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ความสุขของเราอ่ะ มันคือการที่อยู่กับแกนะ เพราะงั้น อย่าหนีเราไปอีกนะ
ไม่อะ
ฟ้า
ถ้าแกแอบหนีไปกินเหล้าอีกอะ เราจะหนีไปให้ไกลเลยคอยดู
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ
ขอบคุณมากนะฟ้า ถ้ามีฟ้าคอยเตือนเราอะ เราคงเป็นเด็กติดเหล้าอีกนานเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก จริงๆแล้วคนที่อาทิตย์ควรจะขอบคุณอ่ะไม่ใช่เราหรอกนะ แต่เป็นทิวต่างหากล่ะ
ทิวเหรอ
ใช่ ก็ทิวอ่ะเป็นคนเตือนอาทิตย์ตั้งแต่แรกๆเลยไม่ใช่หรอ จนถึงตอนเนี้ย ทิวอ่ะ ก็ยังมาบอกให้เราห้ามแกไม่ให้ทำนิสัยไม่ดีด้วยนะ
ข้อนี้มันทำยังไงวะ
โธ่ไอ้ทิศข้อง่ายๆแค่นี้แกยังทำไม่ได้อีกเหรอ ข้อนี้อะนะ ให้เอาตัวนี้อะไปแทนค่า แล้วย้ายค่า
ยังขยันอ่านหนังสือเหมือนเดิมเลยนะ
อืม
คือที่ผ่านมาฉันอยากขอบคุณแกมากเลยว่ะที่ช่วยจนเรื่องของมาร์กอะขอบคุณมากนะเว้ย
ไม่เป็นอะไรหรอก
แล้วก็อยากจะขอโทษแกด้วยว่ะ
ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษที่ไม่สนใจแกเลยคิดถึงสมัยก่อนเนาะสมัยที่เรายังสนิทกันติวหนังสือด้วยกันเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
หนังสือที่กองอยู่ตรงนั้นปะ คืนนี้ไปอ่านมาด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถาม
สุดท้ายแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปหาคนรู้ใจด้วยตัวเองหรอกครับ เวลาจะทำให้คนรู้ใจของเรามาหาเราเอง อีกอย่าง ผมก็ได้ตำแหน่งนักบาสของผมคืนแล้วด้วย ไม่ต้องมายุ่งกับมาร์ค ไม่ต้องมายุ่งกับเหล้าเบียร์ เริ่มต้นการเข้าสู่ชีวิตม.ปลายให้เต็มที่ดีกว่า มันมีความสุขกว่ากันเยอะเลย
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ให้สายลมพัดลอยผ่านไป ฝากทุกข้อความส่งไปถึงเธอที่ไม่อาจจะเอ่ยในยามที่พบเจออาจมีสักวันเธอจะได้รับเธอจะได้รู้ว่าฉันนั้นคิดเช่นไร ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ